บอกเลยเด้อสุดบอกเลยเร็วๆนะมัน โอ้ย ดูเถอะโอ้โห ล่าเริงหน่อย สั้นไหมงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด สาธุ เยี่ยม โอ้ ไอ้ฮาเลย เฮ้ยหน้าทำไมขูดวะ
ถอด goggle เมื่อกี้พี่
ล่วงไปหนึ่ง กูก็ล่วงเหมือนกัน กูก็ล่วงเหมือนกัน ไปมาสิ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว โคตรสุด เออ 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 เอามาตั้มโชว์
โอ้โหเครื่องไม่ได้หรอก เดี๋ยวติด
ไป เดี๋ยวพี่ตาม ไปมอสไป มาต่างจังซี่ อิสระชิบหายเลยโอ้เปิดโอ้ เปิดโอ้จัดโอ้ จัด มึงไปพี่ไปนี่แหละคนบ้าของจริง เออ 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 เออพี่บอมก็สุด เออ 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 เออเออปอนไว้ปอนไว้ <laughs> เอาละพี่หมูฉันแก่พังก็เข็น พังก็เข็น เออ <laughs> เออ หมอสุดปอกเลยนะสุดปอกเลย เอาละท่านเอาแล้ว <laughs> เร็วๆนะมัน โอ้ย
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ้เปียก เจ็บไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บเออมันว่ะเอาอีกสักรอบไหมมันเป็นอะไรล้มคันเร่งค้าง
มันไม่ยอมเอาลง เปิดอย่างเดียว
<laughs> หมอสุดปอกเลยนะสุดปอกเลย โอเคดีละสวย <laughs> เลยเธอเลย
เหรอ
เอ้า มันเป็นฝาวะ ลื่นลื่น มึงไปขึ้นฝั่งนู้นก็ได้ฝนลงเม็ดอีกแล้วโอ้โห ติดเครือไม้ติดอะไรยับกันเลย เฮ้ยรถพี่แม่งมีปัญหาวะ ไปแล้ว YZ กู รถตัดไม่ติดพี่ เป็นเพราะอะไรพี่วะ เจ้าที่เจ้าทางให้ลูกช้างไปเถอะ <laughs> น้ำน่าจะเข้ากล่องไหมฮะ มีโอกาสไหมพี่ โอ้โหพี่ดู ดูดิดูเถอะ โอ้โห น้ำเข้ากอง จะยังไงต่อวะเนี่ย ยกแบบไหนพี่ ยกเอาน้ำออกงั้นเลยมาละบอดหมูมาแล้วน้ำน่าจะเข้าพี่
น้ำเข้าเนี่ย
อายสาวเลย พี่หมูกำเบรกนายฉันนึง
ตกลงเลยพอแล้ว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  พอแล้วออกมาแล้ว
กระทรวงการกีฬาต้องเข้าแล้วเนาะก็นี่เนาะ ไม่น่าขึ้นมาไม่น่ามาทางนี้แหละ เป็นอยู่คันเดียว มันคือรถสูตรที่เอามาวิ่งในน้ำมันไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งมันคือ YZ มันจะได้กลับบ้านหรือเปล่า ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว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 เดินเดินใกล้แล้วพี่เบิ้งพี่เบิ้งอีกพี่ใกล้แล้ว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 โอ้ อย่ากินมดเลยแก เฮ้ยสุดยอดครับช่างเราไม่ละความพยายาม แปะทึมแปะทึมแปะทึม
ได้แล้วได้แล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
พี่หมูใครมาจอดรถสีกันกันนี่ <laughs> ฟังดูมันแบบหดหู่ <laughs> เสียงอะเหมือนเรากูไม่ไหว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 แล้วดันคนนี่แหละ <laughs> เอา ยังไงต่อพี่ เอายัง ใกล้แล้วเนาะ โอ้ดำปีเลยเอาเลย เข็นเลย เข็นเลย เอาเลย เอายัง เฮ้ โอเคขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนเดินหน้าต่อไปทุกคนอย่ายอมแพ้ <laughs> เราจะสู้กันอีกต่อไป เออนั่นแหละมอสนั่นแหละบัวควายบัวควาย <laughs> เชโด ไป ไปมาสิ เฮ้ยมอสไม่ใช่เฮ้ย เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม ไปสาวดิ ใช่ไหมไปต่อลุยมอสมึงจะลงไปเลย <laughs> เอานี่ ไป โอ้เกี่ยวกล้องไหมวะเนี่ย ไปเลยมอสสิ ไปเลย เออ เออ ไปโดไปได้ไงวะ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ไม่รอดอะ ตรงไหนเอาตรงไหน ได้ไหมแบบนี้ จะดับไหมเนี่ยน้ำมันเข่ามาเนี่ยวูบเล่นเข้ามาเนี่ยเบิดเลยคือบ่อยากลงน้ำมันเถอะ อย่าดับนะลูกสู้นะลูกนะ <laughs> โอ้โหดิน <laughs> ท่านเชิญ เขาว่าใส่กระดอกก็เกินโอ้ย ไม่ต้องใส่หรอกก็เกินไอ้สาว เฮ้ย ปัดโคนใส่พี่หมูก่อน ปัดโคนใส่พี่หมู ไอ้บ้า เต็มหน้าเต็มกล้องเลย ไปเถอะซอยมาครับซอยมา ขณะเปิดแรงๆ เปิดแรงๆ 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 <laughs> จ้า โผล่ไหนล่ะเนี่ย เราก็ริม เขื่อนมาแหละ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหต่อเกียร์ด้วยแม่มันลายว่ะ สุดยอด นู่นหมู่ที่หนึ่งบ้านห้วยใต้ คุ้นๆเลย ทางเหมือนทางไปหลังบ้านเราเลย <laughs> จะบอกลงเนี่ย <laughs>
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เข้าปากกูเลย <laughs> เล่นแบบนี้เหรอ
กูชิเบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว Yeah yeah yeah.
หมูตะจวนหมูตะจวน หมูตะจวนหมูตะจวน สู้เขาสู้เขา สู้เขา อ๋อ อะไรตำหน้าวะโคน เออ แก๊บแก๊บ เอาละมอสซี่มอสซี่เป็นงูมาเลยเอาละ เปิดเปิดเปิด โอ้โหควันควันควันโอ้โห เอาท่าน แอบเช็คอินคนเดียวแอบเช็คอินแอบเช็คอิน ทำไรแก ทำไร นี่แหละพี่ ดีเลย เบิ้งที่ไหนโยมึงเบิ้งตำรวจตั้มมึงเบิ้ง skill เขา พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะโย มึงเบิ้ง skill เขาโย มึงแม่สูบเก่งเนี่ยขับรถเก่งเนี่ยโย เด้อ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  แจ๋ พารามอสเยี่ยมทำได้เยี่ยม
It was at this moment he knew. He fucked up.
กูไม่ได้เตรียมใจ กูไม่ได้เตรียมใจเลย โอ้ ดับเลย เฮ้ยเหมือนเดิมนี่หว่าเฮ้ย ไอ้อู กูเหนื่อยแล้วอู พอแล้วพอแล้วกูเหนื่อย กูเหนื่อยพอแล้ว โอ้เหนื่อยโอ้โหสโลเลยช่วงนี้ เย็นเลยพี่ โอ้เหนื่อยอู้เหนื่อย ฮีทหัวอะไรกันเนี่ยฮีทหัว ทุกลายแล้วพี่
พี่แต่ลงมา
ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไง ดูสภาพรถแต่ละคัน โคตรสุด โคตรสุด มันเพิ่งเลอะช่วงนี้แหละช่วงเรามา โอ้นะครับพระพุทธรูป มอสไม่แซงมอสเก่งนะนี่ อะไรบอส ไปดิไปดิ อะไรมอสเปิด เหมือนเขาวงกตเลย เหมือนเขาวงกตเลย ไอ้บ้า ไม่พากูกลับบ้านสักที มึงเบิ่งที่ไหนโยเบิ่งขับรถโยเบิ่ง ไปลุงฉันไปส่งบ้าน ลุงฉันไปส่งบ้านไหม ซ่อนท้ายไปขึ้นบ้านเฮ้ย
ตามบัวไปเรื่อยครับ ใช่ครับ
<laughs> ตามบัวนะ โอ้ฉันว่าจะไปส่งแกก็บ้าน ปุ๊บ โอ้สุดยอดเลยสู โอ้แกงผักขี้เหล็กพี่ ขอบคุณครับกลับเลยเด้อเจอกันขอบคุณครับพี่เบิงขอบคุณครับพี่เลขอบคุณครับพี่จางขอบคุณครับพี่หนุ่ม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมไปด้วยกัน ขอให้ท่านโชคดีและปลอดภัย ไปขอบคุณครับเจอกันเด้อทริปหน้าเจอกัน อีดำอีฮอ โอเคทริปนี้ก็จบบริบูรณ์พอได้ไหมท่านเศรษฐี พอได้อยู่เนาะโอ้ไม่ได้ไปปีนหินด้วยกันไหมเนาะปอนนะ <laughs> ได้นะปอนนะปอนบอกว่าสบายสบายชิวๆใช่พี่หมู พี่หมูว่าไง ว่าไงทิศหนาไหวไหม
ให้ดูก่อน
ดู
สินค้าใหม่ปีนี้อย่าลืมนะผมเสื้อสายฟักปี 2021 มีสีทองและก็สีเงินสั่งได้ที่เพจ Layzaracing โอเค
ปอนมึงกี่ฉี่ดักมาดิปอนรอฉี่ดักมาดิ ได้อยู่เนาะ นี่สำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเจอกันที่บ้านล้างรถดีกว่า